สวัสดีครับผมพบกับผมอีกครั้งนะครับผม CHAI กินให้เด็กมันดูนะครับผม วันนี้นะครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ เปิดงานงิ้ววันแรกนะครับผม นี่ วันวันนี้มีกิจกรรมดีๆนะผมคือมีกิจกรรม cover เล่นเพลงแล้วก็มีหน้าต่างมวยไทยของเพื่อนผมมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมมาเพื่อแข่งขันกินบะหมี่สองกิโลนะครับผมภายในเจ็ดนาทีนะครับผม เดี๋ยวเราชมบรรยากาศรอบๆดูนะครับผมอ่าตอนนี้เขาเรียกรายงานตัวแล้วนะผมแล้วตามผมมานะผม
Ride solo for the moment, but you're all over me. Yeah. Funny how you say that I'm never on your mind, but you're here with me tonight, and you're all over me. You can look in my eyes and try to deny, but every word out your mouth is a lie. I know, I know. You can try to pretend you don't crave every sec, the same way you hate when we mess up the bed. I know you don't. Ain't no way that we're just friends. The way you like to try to deny, but every word out your mouth is a lie. I know, I know. You can try to pretend you don't crave every sec, the same way you hate when we mess up the bed.
ตอนนี้ก็
I know
ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมรอ
you don't.
รอเขาเรียกตัวเพื่อไปแข่งขันนะ
Ain't no way that we're just friends.
ครับผมเดี๋ยวเรา รอเวลาแข่งขันแล้วกันนะครับผม
The way you like to tease, kiss I'm more than just a cheat. You can say that we're just friends, but friends don't get along.
อ่ะเราไปต่อก่อนดีกว่านะครับ
นะครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะผม
สิบห้าครับผม The Gang
ตอนนี้ก็ท่าน
The Gang ครับ The
ที่มาแข่งก็เยอะแยะมากเลยครับ
มาวิ่งเลย
ยกมือเลยนะครับ
เดี๋ยวเรารอไปลุยกันเลยนะครับ
ทีมที่ สิบเจ็ด นะครับ เอ่อสิบหกนะครับขออภัยครับ
ว้าว
อ้อมได้หรอ เดินตรงนี้เลยลัดหน้าไปได้ไหมวะ
ครับ ทีม
อ่าชื่อว่าต้องกินเยอะแน่ๆเลยนะครับยี่สิบสามครับกับทีมปกรณ์พันลิสซิ่ง
ปกรณ์พันลิสซิ่งไหนดูซิอยากเห็นหน้าเหลือเกิน นะฮะ
มาเลยครับวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยขอทางหน่อยครับ
ครับยกมือเลยครับนะฮะ โอ้โห
ใช่
ทีมจากปกรณ์พันลิสซิ่ง
พี่เขาเจ้าอ่ะข้างหน้า
มาหรือยังครับ
อ่ะไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องเบียดไปอยู่
โอ้ดูจากหน้าตาทีม อันนี้ทีมยี่ปกรณ์พันลิสซิ่งยี่สิบสามครับอะไรแต่บะหมี่และผักนะครับในถาดต้องทานให้หมดและขอก่อนนะครับผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งเข้ามาภายในบริเวณแห่งนี้นะครับ
ครับผม ขอขยับนิดนึงนะครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับกรรมการช่วยกันดูนะครับผมนะจะใช้ตะเกียบใช้ช้อนหรือใครสะดวกมือก็มือนะครับ
เดี๋ยวน้องป๊อกครับตอนนี้นะครับผมขอในอนุญาตนะครับไม่อนุญาตก็ต้องอนุญาตผมนะครับเช็คความพร้อมแต่ละโต๊ะก่อนนะครับทีมงาน วาย อี ซี ที่ยืนแต่ละโต๊ะเตรียมลุก standby ด้วยนะครับ โต๊ะหนึ่งพร้อมยกมือครับ วาย อี ซี
ครับพร้อมมา
โต๊ะสองครับ จากนี้ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังใช่ไหมครับคุณโอ๊ตครับ มาเดี๋ยวเราจะค่อยๆนับถอยหลังนะครับต้องมีเดี๋ยวขออนุญาต test สี่ สาม สอง
test นะครับ test
อันนี้ test นะครับอย่าเพิ่งกินนะครับโอ้อย่าฝ่ากินอย่าฝ่ากินอย่าฝ่ากิน ยืนบังก่อนยืนบังก่อนกลืนน้ำลายไปก่อนทีมไหนกลืนน้ำลาย ครับเอาเมื่อกี้ผมก็นับเดินถอยหลังไปแล้วนะ
อ่ะอันนี้นับใหม่ครับผม
ครับพร้อมนะครับ
พร้อมนะครับ
สัญญาณครับ สิบ เก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลุก ไปเลย ขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว โอ้โหตอนนี้กำลังดูกันใหญ่ครับสู้กันไป วาย อี ซี เชียร์ครับ วาย อี ซี เชียร์ โต๊ะแปดเป็นไงโต๊ะเก้าโอ้โห คุณป๊อกครับคุณเป็นไงบ้างคุณป๊อก
ผมพาท่านประธานมานี่ครับพี่
โอ้โหนะครับ นะฮะตอนนี้แต่ละโต๊ะกำลังลุยครับทีม วาย อี ซี เรากำลังช่วยกันมาที่โต๊ะสิบสามครับก้มหน้าก้มตาน้อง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 ใจเย็นลูกใจเย็นลูกโอ้โห โอ้โห นะฮะดูแต่ละโต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะ หมายเลขสิบสี่ครับนะครับถ้าแขนบอกพี่เดี๋ยวพี่จะทุบเอิกให้ลูก นะโอ้โห อันนี้ตัวเก่งเหรอครับหมายถึงตอนกินเก่งไปด้วยเหรอลูกไม่ใช่นะฮะโอ้โหตอนนี้กินเรียบร้อยครับน่าจะเป็นผู้ดีเก่าคุกเข่ากินนะฮะโอ้โห
พี่คารอนครับฝั่งนี้มีการแบ่งทีมด้วย คนนึงกินผักคนนึงกินบะหมี่
โอ้โหเป็นการ tag team ที่ดีมากครับนะฮะและผมเชื่อนะครับว่าหลังจากที่เขาผ่านการแข่งขันนี้ไปแล้วเขาจะไม่มางานงิ้วเราอีก
ทำไมครับพี่
มันอิ่มบะหมี่
อ๋อมันอิ่มบะหมี่
นะฮะโต๊ะยี่สิบห้าตอนนี้นะครับกำลังเอาเกี๊ยวเข้าปากครับ
โอ้โหเกี๊ยวอีก
โอ้โห
เกี๊ยวกรอบด้วยนะครับ
ฟังเสียงสูด วับวับเสียงสูดเสร็จไอ้น้องระวังแขนตอนนี้กินน้ำแล้วนะฮะยังมีพงกหัวอีกด้วยนะครับว่าแขนนะครับโต๊ะยี่สิบสามนะครับตอนนี้ไหวไหมประกรณ์พันธ์ลิสซิ่งประกรณ์พันธ์ไหวไหมสู้สู้ประกรณ์พันธ์สู้สู้ประกรณ์พันธ์สู้สู้ เอออย่าแพ้เด้อไอขอเด้อนะครับ
และตอนนี้ครับเวลาไปแล้วหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาที
เอาเอา มาดูครับสองกิโล
มีเวลาครับยังมีเวลาครับ อ๋อ น้อยอิ่มเลยครับ
ป้าปารู้สึกไงครับวันนี้ฮะ ป้าปาอยากกินใช่ไหมครับ รู้สึกหิวเลยนะฮะตอนนี้โต๊ะที่สองกำลังขยโยกน้ำเข้าไปกินเราอยู่พ่อพอดีไหมฮะ
โอ้โหย้อนไปแล้วพี่
โอ้โห แต่ละโต๊ะไม่ธรรมดาครับนะฮะคุณปองครับนะครับฮะ โต๊ะยี่สิบสองตอนนี้เขาบอกว่ากำลังนำครับนะฮะ นำมีหลายนำนะครับนำหน้ากับนำ
ช่วยดูหน่อยนะช่วยดูหน่อยนะต้นไหนหกแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้
สองนาทีสามสิบวินาที
อ่าใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ มา
เดี๋ยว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 มาดูตัวนี้
ครับพี่
โอ้แม่สาวน้อย เธอจะไหวหรือไม่เนี่ย
น้องละเมียดอยู่ใช่ไหมพี่
นะครับคือพี่ว่าเธอเลิกกินบะหมี่เถอะมากินพี่ดีกว่าไหมโอ้โหสาวๆของเรา นะครับดูสาวๆครับพี่เชาฮะโอ้โหถ้าเธอกินหมดนี่นะครับพี่จะบอกเลยไม่มีผู้ชายคนไหนไปขอเธอหรอกกินไรครับวันนี้โอ้
อย่าลืมนะครับอาหารในถาดทุกอย่างนะครับต้องหมดนะครับ
โอ้โห
เฉพาะในถาดนะครับ
เดี๋ยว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 ขออนุญาตครับ
ว่าครับ
นะครับคุณป๊อกครับมาดูที่โต๊ะสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเป็นไงครับ
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อยุธยาปางช้างหรือเปล่า
ทำไมครับพี่
มันเหมือนพะเนียดช้างยังไงก็ไม่รู้โอ้โห นะฮะก้มหน้าก้มตากินลูกใจเย็นๆนะลูกเด้ออย่าพูดใจกันเด้อ
ไปแล้วครับสามนาทีครึ่งสามนาทีสามสิบวิ
ครับ ตอนนี้ ว าย อี ซี ขอเสียง ว าย อี ซี หน่อยแล้ว
พี่คารอนค ครับไม่อยากจะบอกเลยฝั่งนี้ก็อีกนิดเดียวจริงๆอ่าฮะ โอ้โห สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดพี่ อ๋อ อย่าลืมนะครับผักด้วยนะครับผักด้วยนะครับ โอ้โห
จริงๆแล้วนะครับท่านผู้ว่ากับท่านประธานครับจริงๆท่านชูชาตินี่กินบะหมี่เก่งนะครับนะท่านอยู่ร้อยเอ็ดนี่ท่านทานเก่งมากเลยนะจริงๆปกติท่านจะต้องทานโชว์นะครับพี่ชูชาติ
ครับ
นะครับ เป็นไงครับท่านผู้ว่าครับ ท่านบอกว่าชาวมหาสารคามกินเก่งขนาดนี้เลยเหรอครับ
พี่พี่ วาย อี ซี ครับอย่าลืมดูด้วยนะครับถ้าหมดแล้วในปากคือต้องหมดนะครับ
ครับ ตอนนี้ท่านประธานอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้พเนียดช้างนะครับอันตรายนะครับนะเดี๋ยวตกมันนะครับนะเอาขอเสียง วาย อี ซี กันหน่อยเลย โอ้โห ทีมป๋าชอสั่งลุยโอ้โห แน่ใจว่ามึงกินเลยเนี่ย
ผ่าน ผ่านไปแล้วนะครับ
ดู โอ้โห
ห้านาทีแล้วครับห้านาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับที่มีนอกจากไส้ปากไส้ดังกินพร้อม
มันมันเหรอพี่
โอ้ย มันเข่าหัวว่ะโอ้ โอ้ โอ้เป็นตายานนะครับดูบรรยากาศตอนนี้ครับนะฮะเริ่มจะไม่สนใจสิ่งรอบตัวแล้วนะครับ
โอ้โห
ผ่านไปกี่เวลาแล้วครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว
ห้านาที
ห้านาที ยี่สิบวินาที เอาเชียร์กันหน่อยแล้วขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว
เริ่มจะใกล้แล้วนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับรบกวนด้านนอกได้เลยนะครับผมพอใกล้หมดแล้วนะครับถอยเลยนะครับเพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันได้วิ่งมาเอาธงนะครับผมขอทางด้วยนะครับขอทางด้วยครับ
โอ้โห โอ้โห คุณป๊อกครับตอนนี้เบอร์หนึ่งนี่ไม่น่าเชื่อครับโอ้พ่อรูปหล่อหุ่นผอมเพรียวขนาดนี้มึงกินได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ ครับ อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห นี่ต้องคุกเข่ากินเลย
ครับ แต่ละทีมจะมี เหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย
พี่พลอดผมว่าหนึ่งนาทีนี้แหละที่จะเห็นแล้วแหละ
บึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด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 จำบึดจำบึดอ๋อ
มาเลยนะครับ
สองกิโลกินว่าหมดเอากันนี่ยืนเลี้ยวมังนากันแล้วเนี่ยหันหน้าไปทางอื่นเด้อ
รับธงทางนี้ครับกรรมการครับกรรมการช่วยดูด้วยครับ
ครับ ครับกรรมการช่วยดูด้วยนะครับอาจจะมีการซ่อนเส้นบะหมี่ครับนะคุณจ๋านี่รู้สึกว่ามาเชียร์โต๊ะเก้าเหลือเกินมีอะไรหรือเปล่าฮะ
นอกจากน้องที่ทารูจมูกแล้วน้องยังหน้าตาดีค่ะ
มาแล้วครับรบกวนทุกท่านเลยนะครับหลบหลบทางนิดนึงนะครับ
ครับ
มาครับธงอยู่ทางนี้ครับกรรมการ ดูด้วยนะครับ
อ่า อ่าอันนี้อันนี้คือการแข่งกินบะหมี่เรื่องการเลี้ยงโต๊ะจีนลิงฮะ ไม่ใช่ สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
หยุดครับทุกทีมหยุดทุกทีมหยุด อ่าทุกทีมหยุดเลยนะครับทุกทีมหยุด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตอนนี้มีหนึ่งทีมวิ่งมาเอาธงเรียบร้อยครับ
โอ้โห
เดี๋ยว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 ครับไอ้เช้าเจ้าเจ้าฟ้าไปคุยกับเราเราสีหักใส่ นะถือโชว์ทานหน่อยครับ นะอ้าปากให้เช็คด้วยนะครับ
น้องมานี่เลยน้องมานี่เลยครับมา ทุกทีมหยุดก่อนนะครับกรรมการช่วยดูนะครับทุกทีมหยุดก่อนนะครับ อ่า ยกถาดขึ้นมา
เดี๋ยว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 
ออกช้อนแล้วออกกรรมการอยู่ไหน
คุณป๊อป
กรรมการยกถาด
คุณป๊อปครับผมอยู่ที่ปางช้างอยุธยานี่ก็
มันหนักใช่ไหม
โอ้โหแทบจะหมดเหมือนกันนะครับ โอ้โห อืดบ่หำอืดบ่
ผมว่าสูสีกันมาก
นะครับโอ้แม่สาวน้อยของผม โอ้ยมันเหลืออะไรนะลูก เออน้องครับเราไม่ให้ห่อกลับไปกินที่บ้านนะครับนะฮะสาวสองสาวร้อยมาจากที่ไหนนะครับ อินสกายคลินิกนะครับนะฮะสวยจริงๆนะครับทานไม่อร่อยนะครับอินสกายคลินิกนะครับวันนี้สองสาวสวยถ้าไปที่ร้านเจอได้ไหมฮะ เจอได้นะพี่ไม่ไปหรอกเจอได้นะครับพี่อยากเจอเข็มนะฮะลูกล้อเล่นนะครับนะฮะ แต่ละโต๊ะอันนี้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 มาดูโต๊ะมนุษย์ต่างดาวครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นโต๊ะหนึ่งที่ใช้ความสามารถอย่างมากนอกจากจะใช้ปากกินแล้วยังใช้รูจมูก โอ้ยนะครับ
นะครับแล้วตอนนี้
ภาคภูมิใจมาก
เรากำลังจะเริ่มชั่งของแต่ละทีมแล้วนะครับ สักครู่ครับขอเซ็ตชั่งแป๊บหนึ่งนะครับเพราะการเฉลี่ยบอลของเรานะครับที่สองครับผมเป็นเงินสดอีก สองพัน บาทนะครับคูปองเงินสดจากเชฟตะกิวอีก หนึ่งพัน บาทแล้วก็คูปองจากร้านฟามิลี่อีกแปดร้อยบาทครับพี่
ครับแล้วก็เดี๋ยวแจ้งด้วยนะครับสำหรับทุกทีมนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าคุณจะได้รับ gift voucher จากโมบายโซนนะครับทุกทีมจะได้สามร้อยบาทด้วยกันนะครับ
โมบายโซนอีกสาม
จริงๆเฮียโอบอกว่าไม่น่าแข่งในสองคนน่าให้เฮียโอลงแทนนะฮะไหวไหมเฮีย ไหวเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ผลการแข่งขันน่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ นะครับ
พอจะจะไปแล้วค่ะ พอจะจะไปแล้วค่ะ
อยู่ในมือผมแล้วครับ
เย้ ครับในลำดับนี้ครับขออนุญาตมอบรางวัลอันดับที่สามก่อนนะครับและขออนุญาตกลับเรียนเชิญครับท่านสุทินพรมงคลนะครับนายกสมาคมชาวมหาสารคาม ท่านสุทินพรมงคลชัยนะครับนายกสมาคมชาวมหาสารคามให้เกียรติมอบรางวัลอันดับสามครับ
สามถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายเลยเขาถ่ายเลย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม จับเวลาภายในเจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาทีนะครับผมสองกิโลบะหมี่นะครับผม
และ
ตอนนี้ก็รอรางวัลนะครับ
รางวัลที่สามในการแข่งกินจุบะหมี่ถาดยักษ์ครั้งนี้
รอรับ
ได้แก่ทีมที่
ทีมหมายเลข
ยี่สิบสองกินให้เด็กมันดู
ยี่สิบสองครับอันดับสามนะครับครับจะได้รับรางวัลนะครับเงินสด หนึ่งพัน บาทครับ gift voucher จากร้านเจียงนะครับ หนึ่งพันบาทครับ
ครับผม มี voucher จากร้านแฟมิลี่อีกหกร้อยบาทนะครับ
ครับ
ซึ่งทีม ยี่สิบสอง นี้นะครับที่เหลือทั้งหมดแปดร้อยเจ็ดกรัม
ครับ ครับและในลำดับนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสสสำลีรักสุธีครับนะครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับอันดับที่สามครับของการกินจุครับ นี่คือการแข่งขันทานบะหมี่ชามยักษ์ครับ ในงานประเพณีไหว้เจ้า
ไม่เคยไปถ่ายใกล้เหรอ ได้เหรอ ไม่ไปทำไม
อ่าครับกับรางวัลที่สามครับ
ครับเดี๋ยวนะครับที่สามยังไม่หมดครับนะครับเดี๋ยวคุณนะครับ
ยังยืนรับรางวัลต่อ
มีจากนะครับเจ็ดร้อยบาทครับ
นะครับ
ยังไม่หมดนะครับ มี gift voucher นะครับคูปองมูลค่าหกร้อยบาทครับจาก Family Street โคขุน
ยา แน่นที่รางวัลจริงๆครับพี่ธนวัฒน์วันนี้นะครับ อ่าขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เราก็รับรางวัลเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็มาฉลองกันนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ กิน บุฟเฟ่ต์เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผมมาฉลองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ แล้วก็ฝากติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่เป็นรางวัลนะครับผม นี่เป็นรางวัล ที่สามนะครับ เดี๋ยวปีหน้ามาเอาที่หนึ่งเลยนะครับผม ปีนี้ ขอฝึกต่อนะครับผม บ๊ายบาย